ตอนนี้เราอยู่ที่สนามมวยนะครับผมนี่เรามีอุปกรณ์ เราจะทำการใส่แล้วก็ให้พี่โบ้ชกครับผม
อ่า
วันนี้ผมจะเป็นกระสอบทรายพี่โบ้เอง
เออ เออ อย่าท้านะ พอดีเลยวันนี้
อุ้ย อุ้ยครับ
กำลังอยากต่อยคนพอดี
ใส่ให้นะครับ
อ่ะ จับไปแน่นๆนะ อึ๊บอ่ะ
โอเค
นี่ นี่พร้อม
ทดสอบแบบ โอ้
นี่
มันหนักนะเนี่ย
หมัดหนักนะ Andew อยากเล่นท้องพอดีไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
นี่อันนี้เป็นที่เขาเรียกว่าอะไร เป็น กันกระแทกเหรอหรืออะไร
ใช่ ต่อย
อ่าสำหรับ กัน กันหมัด
เขาเรียกอ่าอะไรไม่รู้ครับ
เขาเรียกว่าอะไร คอมเมนต์ให้ใครใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะครับ เนี่ยมันคือตัวอะไร
ใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะครับ
เพราะว่าเราก็ไม่ใช่แบบว่า นักมวยเนาะเราก็ไม่รู้
เราเป็นวันนี้เราเป็นนักมวยอ่าสมัครเล่น
สมัครเล่นนะครับ เรามาเล่นสองคนเราก็ต้องช่วยเหลือกัน คนหนึ่งก็ต้องถ่ายคลิป นี่ นะฮะ เย้ ชุบชุบ
มาครับวันนี้กระสอบทราย
อ่ะ เดี๋ยวทีนี้นักมวยขออนุญาตแต่งตัวก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวเป็นนักมวยกัน วันนี้มีสีเหลือง สีดำ แล้วก็ มีสีแดงด้วยฮะ นี่สีแดง สีแดง เราใส่สีอะไรดี Andew ชอบสีอะไร
สีแดงแรงฤทธิ์ครับพี่โบต้องเข้ากับสีแดง
อ๋อสี สีแดงใช่ไหมของพี่ต้องแดงเท่านั้น เพราะฉะนั้น อ่า ผ้ามัดเขาเรียกว่าอะไร ผ้า
ผ้าพันมือ
ผ้าพันมือเราก็ต้องเป็นสีแดงนะครับ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็คือใส่นวมไม่ได้แล้ว
เพราะว่า
คือมันแน่นมากแล้วอ่ะ
นี่ครับ เราได้อยู่
อ่ะ นี่ นี่ นี่
โอ้แน่นมาก
แน่นมาก
หมัดแน่นมาก โอ้ย
เย้ มา เดี๋ยววันนี้เราจะไป ต่อยหน้าดิวกัน ทดสอบไหม
วันนี้เราจะเป็นกระสอบทรายเฮ้ย โอ้มันหนักแล้วเนี่ย
น่ารัก
หนึ่งสอง
แล้วก็จะ โอเค อันนี้ทดสอบ ทดสอบ อ่ะ แล้วจะกดปิดคลิปยังไงล่ะ ปิดไม่ได้
นี่ไงครับตอนนี้นักมวย
อ่ะ ตอนนี้นักมวยพร้อมครับ โอ้ ดูหุ่น เตรียมตัวตาย แอนดิวเตรียมตัวเลย วันนี้
หมดมาก
โหดมาก
เอาครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ ไป
เอาเอา เอา เอา เดี๋ยวเอาไปสิเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่ออีกที
เอาใหม่ครับ
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
มันต้องสับสองข้างกัน
อ่า หนึ่งสอง ไป
โอ้
เดี๋ยวอ่ะ
โอ้
ป๊อก โอ้บน อ่ะ
โอ้ โอ้ยว่ามันหนักมาก
อ่ะ ท้องท้อง อ่ะบนบนบน บน อ่ะเดี๋ยว
เหนื่อยกันนะครับนี่
เดี๋ยวต้องแบบ
โดนซ้อม เอาเตะนะครับเตะ เดี๋ยวพี่ว่าโชว์เตะหน่อย
อ่ะ ต้องแบบ
ข้างไหนครับเตะข้างไหน
อันนี้
โอ้ ครับ โอ้โห
ไหวไหมเนี่ย
อ่ะอีกว่ะ โอ้
เดี๋ยว ตายไหม เห็นไหมครับบอกแล้วว่าเอ็นดิวเนี่ยไม่ถึงสามนาที น็อก
พี่โบเตะแรงมากฟังจากเสียงนะครับแบบปั๊บปั๊บโอ้โหแรงจริง
ดูหุ่นสิครับ ฟิตมาเพื่อมาต่อยเอ็นดิวโดยเฉพาะวันนี้ ฮะ เชื่อ เชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อ
โอ้นักมวย
เย้ เย้เย้
พี่โบแท่งทองครับผมฉายา ไอ้หนุ่มแท่งทอง
แท่งอะไรครับแท่งอะไรทอง อ๋อ
แข้งแบบแท่งทองขาครับแบบขาแบบมีแรง
ถ้าใครอยากจะมา เล่นเหรอ มวยแบบนี้นะครับที่ Choice Fitness นะครับก็มีบริการมวยอยู่ชั้นบนนะครับแล้วก็ที่ได้ยินเสียงอยู่ตัวนี้ก็คือจะเป็นคลาสโยคะนะครับแล้วก็จะมีคลาสอะไรอีก แต่ละวันเขาจะมีคลาสเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับแบบเต้นมีเต้น
มีเต้นเคป๊อปด้วย
เคป๊อปใช่
มีเต้นเหรอพวกลีลาเอ้ยลีลาไม่มี <laughs> body pump นะครับแล้วก็
<laughs> อ่า
พวกเอ่อ
ซุมบ้า
ซุมบ้าพวกอะไรที่แบบว่าเป็นการเต้นเพื่อออกกำลังกาย มีทุกคลาสนะครับก็ลองมาเล่นกันดูพวกเราสองคนก็เล่นที่นี่รวมไปถึงนักแสดงคนอื่นๆของอ้อมกอดบ้านเกิดด้วย มาอีกสักยก
หลอดทราย
จริงๆอยากขึ้นเวทีมากเราขึ้นเวทีไหม
ขึ้นเวทีครับ
เออ ไปเดี๋ยวเราลองขึ้นเวทีกันให้ดู
โอ้ เอาละนักมวย
ทีนี้เราอยู่บนเวทีแล้วนะครับทุกคน
อ๋ออันนี้คืออะไรครับท่าอะไรเนี่ย
อันนี้เรามวยไงก่อน มา อ่ะมาสเต็ปเมื่อกี้นะ
เตะเตะเตะ เตะ เดี๋ยวข้างเดี๋ยวข้าง โอ้โห โอ้โหเตะแรงมากนี่ว่าเตะแรงมาก
จริงเหรอ อ่ะ เอาบน เหนื่อย
เราเป็นกระสอบทรายตายก่อนนะ
โอ๊ย โอเค วันนี้ พอหอมปากหอมคอ วันนี้พอหอมปากหอมคอนะครับ อ๋อ นักมวยตายคาเวที วันนี้เราได้แชมป์เย่ อ่ะ Andew แพ้นะครับวันนี้ ต้องโดนลงโทษนะครับ
สู้แรงพี่โบไม่ได้เตะปับปัก
รู้ไหมว่าต้องโดนลงโทษอะไรวันนี้
โดนโทษอะไรครับ
วันนี้ต้อง กินชาบูให้ได้สิบกิโล
โอ้ เป็นบทลงโทษที่โหดมาก
เดี๋ยวเราจะเป็นคนตักให้เองนะครับ โอเคสำหรับคลาสมวยของเราสองคนวันนี้นะครับก็ จบเพียงแค่นี้ไปถือมาไปถือกล้องมา
ได้เวลาถอด
คลาสมวยนะครับของเราสองคนก็ พอเพียงเท่านี้นะครับเหงื่อเต็มเลยตอนนี้
ใช่
ได้ยินข่าวว่าจะต้องไปกิน ชาบูต่อไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
แล้วคือตอนนี้คือแบบเหม็นมากจะมีใครให้เรานั่งใกล้หรือเปล่า
ก็นั่งแยกกันสองคน
อ่า ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ คลิปทุกคลิปในช่องของ Andew kittikorn
ใช่ครับ
นะครับพวกเราก็จะมาอัปเดตคลิปให้ดูเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายก็จะมีคลิปแบบนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับซึ่งใครอยากออกกำลังกายก็มาออกที่นี่เลยที่ไหนครับ
ที่ Choice Fitness ครับผม
ชอยฟิตเนสนะครับฟิตเนสที่ดีที่สุดในจังหวัดมหาสารคาม นะครับศิลปินดาราเต็มไปหมดเลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกัน
ตอนนี้มือสั่นแล้วพี่โบเตะแรงมาก
<laughs> สงสารจุงบอกแล้วอย่าท้า บอกแล้วอย่าท้า
เดี๋ยว
ดูกล้ามด้วย
เดี๋ยวรอบหน้าเรามาต่อยพี่โบจริงๆดีกว่าครับ
อ่า
<laughs> แล้วก็
เดี๋ยวเราเอาเพื่อนมาด้วย
ใช่ครับเอาเพื่อนมาด้วยมาเล่นมินิเกมผมมีมินิเกมให้เล่น
ปอนเจอเลย
ใช่
บอกเลยปอนกับน็อตเจอมาเจอกันสักครั้งก่อน
ฝากถึงปอนจีจีนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้
ปอนจีจี
เห็นแบบว่าใน ไอ จี แบบว่าชอบมาแบบว่ามาซ้อมมาซ้อมสนามมวยบ่อย
อ่า ทำเป็นเก่งเนาะ จริงๆอ่ะคือมาถ่ายรูปแล้วก็กลับ
ๆ
แล้วก็อาร์ตด้วยนะครับอาร์ตปาล์ม
<laughs> อ่า
ต้องมาต้องมาเจอมาสนามนี้ก่อน นะครับวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
บายครับ